ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ลาวพัฒนาวันนี้เจ๊ให้เด่นที่ ห้า และ สี่ ค่ะ แล้วก็ฟันเม็ดเดียววันนี้ ห้าสี่ นะคะ ชุดตัวเจาะค่ะ วันนี้เจ๊ให้ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับเต็มลาวพัฒนานะคะ ฟันเม็ดเดียว ห้าสี่ ค่ะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้เจ๊ให้สองฉบับนะคะ จะมีฉบับนี้ที่เป็นฉบับเต็มค่ะ เป็นใบสีชมพูแบบนี้นะคะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวลาวพัฒนาวันนี้เจ๊ให้ หกห้าสอง และ ห้าหกเก้า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ